สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะฮะพักแซลอยจาก Intel One Card <laughs> ไม่ใช่นะ เจอกับผมนะครับอาร์ตจากช่องหมีรีวิวนะครับ วันนี้นะครับมีมือถือที่เป็นมือหนึ่งเลยนะฮะตัวนี้เพิ่งเปิดตัวได้ไม่กี่วัน อันนี้ตรรกะตัวเองล้วนๆนะฮะสัปดาห์นี้ไม่มีมือสองนะฮะมือหนึ่งเลย แล้ววันนี้ตัวที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆทุกคนนะฮะนั่นก็คือ Xiaomi Redmi เก้า นะครับผมตัวนี้ โดยตัวนี้นะครับถือว่าเป็นมือถือมือหนึ่งที่สเปคค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆ ในราคาเปิดตัวที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับในสำหรับตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่ แล้วก็ตัว RAM สาม ROM สามสิบสอง ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะก่อนที่เพื่อนๆทุกคนนะครับจะไปรับชมกันนะฮะฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามผลงานดีๆกับพวกเราทางช่องหมีรีวิวด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันเลย แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันกับน้อง Redmi เก้า นะฮะที่เพิ่งส่งตรงมาถึงเราหมาดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามา unbox กันนะฮะว่าด้านในของ Redmi เก้า นั้นมีอะไรกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แล้วเราก็กรีดกันเรียบร้อยแล้ว โอเค ดูไปพร้อมกันเลยนะฮะ Redmi เก้า ตัวนี้นะครับ เราสั่งมานะครับ เป็นตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ โดยด้านในเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะมีตัวเครื่อง Redmi เก้า นะครับ สเปคเป็น Quad Camera กล้องหลัง สาม ตัวนะฮะ เลนส์หลักอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ให้มาถึง ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์เลย และหน้าจอนะครับเป็น หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียดจอเป็น Full เอช ดี Plus เลย พร้อมกับตัวติ่งเป็น Dot Drop Display นะครับตัวนี้ CPU ที่ให้มานะครับเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบ เลย เดี๋ยวเรามาดูกันด้านในก่อนว่ากล่องนี้มีอะไรกันบ้างนะฮะ เปิดขึ้นมาปุ๊บเราก็จะมีเข็มจิ้มซิมน้องน้อยผู้น่ารัก และก็คู่มือเล่มโคตรหนาเลยนะฮะ มีแถมเคสมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเคสซิลิโคนใสนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแล้วก็มีพอร์ตปิดรูชาร์จ Type C ให้ด้วยตัวนี้เรามาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้สั่งมาเป็นสี Sunset Purple นะฮะ มันจะเป็นสีม่วงๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ส่วนตัวผมว่าผมมองแล้วมันเป็นสีน้ำเงินอะดูเป็นสีม่วงให้ผมหน่อยแล้วกันนะ โอเคครับ แกะออกมาแล้ว สวยนะ ตัวนี้ใน rate ราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่างานประกอบแน่นปึกๆ ใช้ได้เลย Feeling Body ด้านหลังนะฮะ สัมผัสครั้งแรกรู้สึกเหมือน Realme ซี สาม อ่ะกับ Realme ห้า ไอ หรือมันก็ Oppo เอ สิบสอง ข้างหลังเป็นพลาสติกนะฮะตัวนี้ แล้วก็จอเป็นกระจก Gorilla Glass สาม นะฮะ ตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาดูกันต่อจากนี้ดูข้างในก่อนมีอะไรมาให้ ด้านในก็ตามสไตล์ Xiaomi นะฮะ ไม่มีหูฟังเช่นเคย Redmi เก้า ตัวนี้นะฮะเขาบอกว่ารองรับ Fast Charge สิบแปด วัตต์ เรามาดูกันว่าหัวอะแดปเตอร์ให้อะไร ตัวนี้ที่ให้มานะครับเป็น ห้า โวลต์ สอง แอมป์ สิบ วัตต์นะฮะรองรับ สิบแปด วัตต์ แต่ให้มา สิบ วัตต์ขี้เหนียวเอาเรื่องนะฮะตัวนี้ แล้วก็สายชาร์จเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แต่ถือว่าในราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับสเปคที่ได้มา ถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว Redmi เก้า ของเรานะฮะที่ได้มาวันนี้คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปขนาดไหน เดี๋ยวขออนุญาตเซตเครื่องแป๊บนึงนะฮะ ฮัลโหล แล้วเราก็set up เครื่องตัว Redmi เก้า เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว Redmi เก้า นั้นความสามารถของเขาจะเด็ดขาดขนาดไหนในราคาแค่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ โดยเริ่มจากตัวหน้าจอก่อนนะครับ หน้าจอของตัว Redmi เก้า ตัวนี้นะฮะ ขนาดหน้าจอที่ หกจุดห้าสาม นิ้วนะฮะ ความละเอียดหน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าสีจอทำได้สวยมากๆนะฮะ แล้วก็ลืมบอกไปว่าเขาก็ใจดีอยู่นะ เขาติดฟิล์มมาให้ด้วย ตัวนี้ใช้กระจกกันรอยเป็น Corning Gorilla Glass สาม นะฮะ อาจจะดูว่าเป็นกระจกกันรอยรุ่นเก่าหน่อย แต่ก็ถือว่าให้ performance มาทดแทนมัน และตัวนี้มากับ Android เวอร์ชันสิบ นะฮะ หลังจากที่หลายๆ คนบ่นว่า Xiaomi ใหม่ๆ ออกมาให้แค่ Android เวอร์ชันเก้า อันนี้เหมือนรู้ตัวนะทำมาออกมาเป็น Android เวอร์ชันสิบ ให้เรียบร้อยเลย ครอบทับด้วย MIUI สิบเอ็ด นะฮะ ตัวนี้รออัปเดต MIUI สิบสอง ต่อ CPU ที่ให้มานะครับ ตัวนี้เป็น MediaTek จี แปดสิบ นะฮะ เป็นสถาปัตยกรรม สิบสอง นาโนเมตรนะฮะ โดยส่วนตัวแล้วถือว่าทำความเร็วได้ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็ feeling ที่ Redmi เก้า ให้มานะครับ ถือว่า feeling smooth มือพอสมควรเลยและหน้าจอทำได้ดีมากนะฮะ และหลายแบรนด์rate ราคาเนี้ยหน้าจอ feeling ในการ touch screen นั้นผมว่ายังไม่ได้เท่าเจ้าตัวนี้เลยบางทีนะ และด้านข้างตัวเครื่องของ Redmi เก้า นะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นเรียบๆไปเลยนะฮะ ไม่มีอะไรเลย มีแค่ถาดใส่ซิมตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ ซึ่งถาดใส่ซิมด้านในตัวนี้นะครับ จะเป็น Triple Slot นะฮะ สามารถใส่ได้ สอง ซิมบวก เอส ดี card ได้ ฝั่งขวามือก็งานประกอบสวยอะ่ะ คือไล่ขึ้นมาก็จะมีเป็นปุ่ม power แล้วก็ตัว volume นะฮะ ส่วนด้านบนนะคะสำหรับคนที่เล่น Xiaomi คุ้นเคยแล้วนะฮะ ตัวนี้เขาจะมี ไอ อาร์ Buster มาให้นะฮะ มันคือรีโมทคอนโทรลดีๆนี่เอง เป็นรีโมทอัจฉริยะนะฮะ ใช้ได้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้เกือบทุกรุ่นเลยนะฮะ เป็นรีโมทแอร์รีโมททีวีได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนนะฮะ ด้านล่างก็มาพร้อมกับลำโพงนะฮะ ไมค์สนทนา พอร์ตหูฟัง สามจุดห้า และเป็น ยู เอส บี Type C เรียบร้อยแล้วนะฮะ กล้องหลังมองเผินๆเหมือนมาแค่ สาม ตัวนะฮะ แต่ตามจริงมา สี่ ตัวเลย มีเลนส์ wide เลนส์หลัก เลนส์ depth sensor แล้วก็มีเลนส์ macro ซึ่งตัวนี้เป็นเลนส์ macro ที่ให้ความละเอียดสูงถึง ห้า ล้านพิกเซลเลยนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นเลนส์ macro ที่เป็นพิกเซลที่ให้ความละเอียดมาค่อนข้างสูงมากเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวกล้องหน้านะครับของ Redmi เก้า ตัวนี้นะฮะ ให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซล เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปกันนะครับ CPU Helio MediaTek จี แปดสิบ ตัวนี้นะครับ Feeling ในการใช้โซเชียลทั่วไปนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างไหลลื่น แต่ก็ส่วนตัวผมนะ เท่าที่เคยทัช feeling มาก็ใน rate สี่พันห้าร้อย ถือว่าพี่เอาแชมป์ไปแล้วกันผมให้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้สำหรับน้องๆ บางคนที่งบค่อนข้างน้อย แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ซื้อเครื่องให้เนี้ยสำหรับการเล่นเกมนะฮะถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ โดยในเกมยอดฮิตของเราอย่าง อาร์ โอ วี นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ แล้วเราก็เข้ามาสู่เกม อาร์ โอ วี กันแล้วนะฮะตัวนี้เดี๋ยวเราลองฟังเสียงก่อนนะลำโพงของ Redmi เก้า ถือว่าดังใช้ได้นะฮะ มีมิติพอสมควร เดี๋ยวเราลองไป ปะทะกันดูเห็นแรงน่าจะนานเราเอาไปโหมดปกติกันนี่แหละ เสียงถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ดังแล้วก็เสียงเพราะพอสมควรเลยเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า MediaTek ตัว จี แปดสิบ ตัวนี้นะฮะมันจะสามารถปรับ frame rate ได้ที่เท่าไหร่กันโอเคฮะเข้ามาสู่เกมแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ตั้งค่ากันก่อนตัวนี้ปรับ หกสิบ frame rate ไม่ได้นะครับ จี แปดสิบ หมายความว่า CPU ตัวนี้น่าจะเหมาะกับการเล่นเกมก็จริงนะฮะเพราะเป็นตระกูล G แต่ว่ามันไม่สามารถปรับไปในตัว High Frame Rate ได้ แต่ก็ถือว่าภาพไหลลื่นมากนะ และเสียงดังดีมากเลย ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของเกมของ Redmi 9 นะครับ ก็ Redmi เก้า ถือว่าเป็นมือถือราคาประหยัดนะครับที่เกมนั้นเหมาะกับการเล่นไปทางกลางนะฮะค่อนสูงแต่ก็ไม่ใช่ว่าสูงจ๋าเลยถ้าคนที่มองสูงจ๋าตัวนี้บอกเลยว่าพี่ขอผ่านนะฮะแต่ว่าถ้าเอาไว้ใช้งานทั่วไปเกมระดับกลางถือว่ายอดเยี่ยมตัวนี้จัดสรรพลังงานความร้อนได้ค่อนข้างดีเลยและเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องกล้องโดยจุดเด่นของกล้อง Redmi เก้า ตัวนี้นะครับก็คือเลนส์ macro ที่ความละเอียดให้มาสูงถึง ห้า ล้านพิกเซลเลยทีเดียวนะฮะและสามารถถ่ายในระยะใกล้ได้ในระยะใกล้สุดที่สามเซนติเมตรเลยทีเดียวน่าจะใกล้ที่สุดและในตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะโดยวันนี้เรามีนายแบบเป็นแซกดาวหางสีแดงของอาจารย์ชานะฮะถ้าใครดูกันดั้มนะฮะรู้จักกันดีโดยตัวนี้นะครับเลนส์ของ Redmi เก้า นะฮะเลนส์หลักอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลซึ่งรายละเอียดภาพถ่ายที่ได้นะครับก็ถือว่า เอ ไอ ทำงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็ฉลาดพอสมควรนะฮะอย่างตัวรูปอาหารตัวนี้นะฮะก็จะขึ้นในโหมด food แล้วก็รายละเอียดที่เก็บได้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันกับตัวในแบบของเรานะฮะที่เป็นแซกดาวหางสีแดง ในรูปที่ได้นะครับตัวนี้สีสันถือว่า เอ ไอ ปรับสีให้สดขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้สดมากนะครับรายละเอียดต่างๆก็สม สิบสาม ล้านนะฮะแต่ก็ถือว่าถ่ายได้สวยมากๆในเหรียญราคานี้เลยแล้วก็ในกล้อง Portrait ถือว่าตัดขอบได้สวยใช้ได้เลยนะฮะตัวนี้ในเหรียญราคานี้ถ้าในเรื่องกล้องใช้งานทั่วไปถือว่าโอเคให้ผ่านนะฮะถึงไม่เต็มร้อยก็ช่างอ่ะและไฮไลท์ของเขานะฮะทีเด็ดอยู่ในเลนส์ macro นะฮะที่ให้เลนส์ macro มาถึง ห้า ล้านพิกเซลเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใกล้ได้ขนาดไหนนะฮะโดยฟังก์ชันที่เปิดนะฮะก็จะอยู่ฝั่งด้านบนขวาติ๊กเข้าไปจะมีโหมด macro เราเปิดได้เลยมาอาจารย์ชาเราเห็นสัญลักษณ์ซีออนไหมฮะกล้องก็ยังจับไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่เลยซีออนอันนี้เปิด macro แล้วนะ อันนี้ก็คือในระยะประมาณ สองถึงสาม เซนนะฮะโดยที่กล้องแทบไม่ได้จับและภาพที่ได้โอเคอยู่นะถ่าย macro โดยตาเรามองเปล่าๆก็ยังไม่ค่อยจะเห็นสัญลักษณ์ซีออนเท่าไหร่อะแต่ตัวนี้ถือว่า macro ใกล้ได้มากๆเลยแล้วก็ถ้ามีถ่าย macro พวกดอกไม้ในที่ที่แสงพอเพียงผมว่ามันจะได้สวยมากกว่านี้แน่นอนนะฮะและส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ถือว่าการใช้งานโดยทั่วไปนะครับข้ามวันได้แบบสบายๆแต่ถ้าคนไหนอยากได้ชาร์จเร็วเสียตังค์เพิ่มนิดนึงนะฮะซื้อ fast charge สิบแปด วัตต์มาใช้มันจะ work มากๆเลยเพราะว่าตัวที่แถมมาให้ ห้าโวลต์ สอง แอมป์นะฮะตัวนั้นชาร์จนานไปหน่อยถ้าคนไหนอยากได้ตัว ที่เป็น Fast Charge สิบแปด วัตต์นะฮะ ลองดูใน Shopee ดูนะฮะ เห็นจัดรายการหลายรุ่นอยู่ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Redmi 9 นะฮะ ถือว่าเป็นมือถือใน rate ที่ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะฮะ ที่ให้ performance มาค่อนข้างครบเครื่องเลยทั้งจอ Full เอช ดี นะฮะ กล้องหลัง สี่ ตัว แบตเตอรี่ ห้าพันยี่สิบ อีกทั้งยังรองรับ Wi-Fi ห้าจี นะฮะ ซึ่งใน rate ราคานี้ถือว่าคู่แข่งแบรนด์ต่างๆนั้นถึงกับหนาวๆร้อนๆกันเลยทีเดียว ส่วนตัวผมนะครับสำหรับ Redmi 9 นี้ให้คะแนนไป แปดจุดห้า เต็ม สิบ นะฮะ ขอตัดในเรื่องกล้องนิดหน่อยนะครับตัวนี้ และในส่วนของวันนี้นะครับ ขออนุญาตลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้กับช่องหมีรีวิวของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย